กำลังฝึกท่า Flying Pigeon หรือ Galavasana อยู่ไหมคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เริ่มจากท่าทาดาสนา ยืนตัวตรง เท้าชิดติดกัน แขนแนบข้างลำตัว หายใจเข้าออกลึกๆ เตรียมพร้อมค่ะ ยกข้อเท้าซ้ายมาวางบนต้นขาขวาด้านบน ให้เข่าซ้ายชี้ออกด้านข้าง และสะโพกยังคงขนานกับข้อเท้าซ้ายไว้ เพื่อป้องกันแรงดึงที่หัวเข่า ค่อยๆ งอเข่าขวาและลงนั่งเหมือนเก้าอี้ คุณจะรู้สึกตึงที่สะโพกซ้าย โน้มตัวไปข้างหน้าวางมือสองข้างลงบนพื้น ระยะความกว้างเท่าหัวไหล่ กางนิ้วมือให้กว้างเพื่อเกาะพื้นให้แน่นขึ้น งอข้อศอกเล็กน้อย ให้ข้อศอกอยู่เหนือข้อมือ มองไปข้างหน้าเล็กน้อยไม่ก้มคอนะคะ วางหน้าแข้งซ้ายลงบนต้นแขนซ้าย แล้วเกี่ยวเท้าไว้ที่ต้นแขนขวา ให้ปลายเท้าเกี่ยวไว้เบาๆ แบบนี้นะคะ อันนี้คือเกี่ยว อันนี้คือไม่ได้เกี่ยวนะคะ จากนั้นค่อยๆถ่ายน้ำหนักมาที่มือทั้งสองข้าง ดึงสะดือเข้าหากระดูกสันหลัง เพื่อเปิดใช้งานกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว เมื่อรู้สึกมั่นคง ยกเท้าขวาขึ้นจากพื้น ดึงส้นเท้าเข้าหาสะโพก รักษาการทรงตัว ค่อยๆเหยียดขาขวาไปด้านหลัง ปลายนิ้วเท้าชี้ออก รักษาแนวเส้นตรงของคอ สะโพก และขา สายตามองไปข้างหน้าเล็กน้อยไม่ก้มศีรษะนะคะ เมื่อต้องการออกจากท่าสามารถงอเข่าขวา กลับมาวางเท้าลงบนพื้นอย่างนุ่มนวล